เป็นไรเป็นไร
ไม่เยอะ โทรศัพท์อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่เห็นเหมือนกันนะ
ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อนเครียดๆนั่งก่อนนั่งก่อน
เหยียบไปปะเนี่ย
ไม่เหยียบแหมไม่ขี้หมาไม่เหยียบเนี่ย ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนไปเซเว่นมาเมื่อกี้
ตกลงไปหรือไม่ไป
ฮะ
ไปหรือไม่ไปเนี่ย
ไป
อ๋อไป
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลไปเซเว่นตรงนี้
อ๋อแล้วกินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยัง
ยังเลย
เหรอหิวมากินปะ
ฮะ
หิวเหมือนกันไปกินไหม
กินไม่ได้กินไม่ลงตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มือถือหาย
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
อืมซื้อใหม่อะไรกับเครื่องนั้นน่ะแม่อุตส่าห์ซื้อมาให้ใหม่แม่เอามาจากอันเนี้ย
ทางไหน
สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
เนี่ยเอาเอามาจากนิวยอร์กนั่นน่ะ
นิวยอร์ก
import มาเทคโนโลยีใหม่ของนาซาเลยน่ะเครื่องนั้นน่ะ
import เลย โอ้เท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
ฮะ สามพัน
สามฮะ สามพันเหรียญ
สามพันเหรียญถูกแล้วเออไม่ใช่ปอนด์ถ้าเป็นปอนด์เป็นของอังกฤษแถวแถวอังกฤษ
อ๋อ ไม่เครียดเลย อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดซื้อใหม่ก็เถอะซื้อของมันถูกก็ได้น้องสมัยนี้อย่าไปเทคโนโลยีมากมาย
เครื่องนั้นนี่โทรคุยกับจานดาวเทียมได้เนี่ย
คุยกับใครจานดาวเทียม
คุยกับมนุษย์ต่างดาวได้นะ
โอ้ ไปคุยทำไมคุยภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง
ฮะ มันเป็นเครื่องนี้มันแปลภาษาได้ไง
อ๋อเอ้ยเออ
คุยได้หมดคุยได้หมด เฮ้ยอย่าปิ่นเดี๋ยวชวนนอกเรื่องดิ
นี่นอกเรื่องก็ถามว่าอยากรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาว
มือถือหายเนี่ย แพงด้วยเนี่ย
หาย
หายดิ
เฮ้ยไม่ละหรอก
เนี่ยถ้าแม่รู้นี่แม่กิ้วเลยเนี่ย
แหมราชราชวงศ์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ไม่ได้เอาไปจริงอ่ะ
จริงเชื่อดิเพื่อนเพื่อนไม่โกหกเพื่อนอยู่แล้ว
วอกแวกปะเนี่ย
ไม่มี
มีพิรุธนั่นน่ะ
ก็คิดมากไปแหมเพื่อนกัน
ชวนนอกเรื่องตลอดเลยมีพิรุธเนี่ย
จะนอกเรื่องยังไงก็ก็
ซ่อนไว้เนี่ย
ไหน ไม่มีหรอก ทำไมก็ได้
ฮะ
ยังไงสบงสาบานแล้วก็ได้ไม่ได้เอาไป
ถ้าเอาถ้าเอาไปบ้านบึ้มนะ
อ่าสบาย
บึ้ม บึ้มนี่ อืมอย่างเงี้ยนะ
เออ
เออ ถ้าเอาไป ขอให้บ้านบึ้ม
เออสาบานสาบานสาบาน
อ่า กลับบ้าน
เอาเลยตามที่ มองอะไรวะ
เสียงเหมือนระเบิด เฮ้ย
นะ
นั่นทางไปบ้านมึงปะ
มันก็ใช่นะแต่อาจจะบ้านคนอื่นหรือเปล่ามันก็แหม
เฮ้ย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 อะไรลอยมาอะไรลอยมาเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
คุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย
กระเบื้องบ้านใครวะ
มันเหมือนบ้านของบ้านกูเลยเนาะ เหมือนของบ้านกูเลยนะเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง ของกูวะ เออใช่แล้วของกูเองแหละ
มือถือ มือถือ โทรศัพท์